Hi everyone วันนี้จะมาพูดเรื่อง ขอบัตรใหม่ Youtrip เธอเฮ้ย บัตรนี้ใช้ได้ปีนี้ปีเท่าไหร่ สองพันยี่สิบสี่ไหม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บัตรใช้ได้ ห้า ปี ต่อ ห้า ห้า ปี แล้วเขาจะให้เรากดบัตรใหม่ อันนี้คือ new card เธอ เป็นซองนะ แต่ถ้าใครที่สมัครใหม่ ก็จะเป็นกล่องสวยๆ คูลๆสีดำ แต่ถ้าอันนี้คือต่อบัตร นี่คือต่อบัตรนะ ถ้าใครอยากใช้บัตรนี้ เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ สามารถใช้ใส่โค้ด ใส่โค้ดเราด้วยนะ แล้วเธอก็จะได้ตังค์ด้วยเหมือนกันร้อยหนึ่งอ่า คืออันเนี้ยเราใช้คือใช้จนเป็นลูกค้าประจำจริงๆ คือเนี่ยคือบัตรอันที่สามแล้ว เอาจริงๆคือบัตรอันที่สามแล้วเคยเคยเปลี่ยน อันนี้ก็คือแบบบัตรตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกที่ รู้ไหมว่าใช้ได้ที่ไหนได้บ้าง สามารถจริงๆอ่ะมันดีนะมันมันเป็นข้างหลังอย่างนี้ เพราะว่าไม่มีเลขเลขอ่าเขาเรียกว่าเลขเลขบาร์โค้ดมันอยู่ข้างหลัง ถือว่าดีมาก ตัวนี้ใช้ได้ทั่วโลก ใช้ในเซเว่นได้ ใช้ใน Boots ได้ ใช้ในโลตัสได้ ใช้ในไหนอีกอะบิ๊กซีแมคโครแล้วอะไรที่ใช้บัตรได้เติมเงินเข้าไปใช้ได้หมดทุกอย่างเซ็นทรัลได้อะไรได้ได้หมดทุกอย่าง everything jingle bell คืออะไรที่ตัดผ่านบัตรใช้ได้หมด แต่ว่ารู้สึกว่าเซเว่นมีขั้นต่ำสามร้อยใช่ไหม ทุกวันนี้มันมีขั้นต่ำสามร้อยแล้วนะ สามารถซื้อเชสเตอร์กิลอะไรบัตรอะไรเขาเรียกว่าบัตรบัตรรูดจ่ายปั๊มน้ำมันก็อะไรได้หมดเลย เพราะมันเป็นบัตรเดบิตที่สามารถจ่ายได้ทุกอย่างจริง ๆ อันนี้คือเราชอบมากตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียรายปีเลยจ้า เราถึงชอบบัตรนี้มาก แล้วเวลาไปต่างประเทศสามารถแลก exchange ได้ นี่ เธอฉันจะบอกว่าแลก exchange ได้จริง เพราะอะไรรู้ไหม exchange นี่คือแบบ บัตรนี้คือบัตร love เราเลย เราเดินออกเดินต่างประเทศสามารถแลกเปลี่ยนได้ เราจะไปเที่ยวไหนอ่ะ แลกเปลี่ยนได้เลยจ้า เงินยูโร จะซื้อยูโรก็ได้ ยู เอส เอ ซื้อบาทซื้อฮ่องกง ออสเตรเลีย ยู เค อ่าเงินเยนเงิน Japan เงินปอนด์เงินสิงคโปร์ เงินฟรัง เงินแคนาดา มีหมด คือมันสามารถแลกไปได้ สมมติส่วนใหญ่อะสมมติเธอจะเดินทางไปต่างประเทศ เธออาจจะใช้ดอลลาร์ก็ได้ คนส่วนใหญ่จะใช้ดอลลาร์ใช่ไหม เราไม่ต้องถือเงินสดแต่ใช้นี้เอา คือรูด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 ไปเลย เออ เนี่ย ถ้าใครอยากได้เงินร้อยหนึ่งสมัครเลย ใครมีธนาคาร ใครมีธนาคารกสิกรไทยสามารถลิงก์ sync กันได้เลยจ้า อืม sync กันได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราเธอสมัครนะ เธอจะได้เงิน หนึ่งร้อย บาทไปใช้ฟรีๆเลยจ้า บัตรนี้คือ บัตร love มากจริงเป็นบัตรที่ love สุดๆอืม นี่ เราก็ love มาก แล้วส่งเร็วมาก ส่งทางไปรษณีย์แต่มันไม่ได้มีซองสวยๆนะก็ถ้าใครสมัครครั้งแรกจะได้ซองสวยๆเก๋ๆไว้แบบนั้น แล้วสามารถแนะนำเพื่อนได้ อันนี้คือใครแนะนำเพื่อนมาใช้ตัวนี้ก็คือดีมากคือ ห้า ปี แล้วก็เปลี่ยนบัตรครั้ง ห้า ปี เปลี่ยนบัตรครั้ง ก็ใช้เวอร์วัลใช้ระบบอินเทอร์เน็ตหมดเลยคือแค่โหลดแอป Youtrip แค่นั้นเอง ง่ายมากสมัครคือถ้ามีกสิกร Connect ได้เลย หรือถ้าไม่มีก็อาจจะต้องไปเสียบบัตร ยืนยันตัวตนหน้าตู้แค่นั้นเองง่ายๆอืมถ้าใครอยากอ่าสมัครเดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไว้เดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไว้ตั้งแต่ต้นๆให้เลย โอเคเดี๋ยวฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย love มาก Youtrip เขาไม่ได้สปอนนะใช้เอง <laughs> ใช้เองจริง